กางเกงเวสปอยค่ะ เพิ่งเอามาลงเมื่อวานนะคะลูกค้า โปรโมชั่นจาก 3,200 ลดเหลือแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ ป้ายส้ม 2,900 พอพี่ประมาณ100ตัว American Eagle คาโก้รุ่นนี้มันจะมีคาโก้ปนนะคะเป็นกางเกงเวสปอยที่มีคาโก้ให้ลุ้นนะคะพี่ นี่ Dockers นะคะ เด็กทรงเด็กช่างเหรอ 2,900 พอปกติ 3,000 3,500 3,200 ทอมมี่จ้ามีแบรนด์ให้ลุ้นพี่ อุ้ย Dockers ตัวนี้เอวจีบผ้ามันวาว
เท่
เออสวยสวยลี นี่นะคะใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวเป็นของผู้หญิงหรือผู้ชายจริงๆอ่ะพี่จริงๆมันเป็นของผู้ชายนะ Oakley ค่ะพี่ Oakley เป็นคาโก้เหรออุ้ย Oakley เป็นคาโก้อย่างสวยใครรับลูกรีวิว พิมพ์เลย มีแค่กันพี่ด้วย จริงๆมันเป็นของผู้ชายแต่เดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยผู้หญิงอ่ะเขาเอาไปใส่กันแล้วนะคะ ที่เขาเรียกว่าทรงลุงบางคนเอาไปเย็บเอวเข้าทำเอวนะคะทำเอวเข้าให้เป็นทรงลุง Dockers ใส่รวมกันแล้วพี่ทุกวันนี้ คาโก้อีกแล้วป้ายเนี้ยเป็นป้ายที่มีคาโก้ให้ลุ้นนะพี่นะ คือจะคุ้มมากนะคะ10เท่านั้นลี10เท่านั้นครับว่า มีคาโก้ให้ลุ้นนี่เลอะฝุ่นบ้างนะพี่ซักเอานะ กระสอบหนึ่งมีประมาณ100ตัวแม่แดงแม่แดงรับได้ค่ะแม่แดงขอบคุณค่ะแม่แดงนี่คาโก้บ้างเมื่อกี้ Dockers เดี๋ยว ปกติขายอยู่ 3,200 นะพี่ลดไปเลย เหลือแค่ 2,900 นะคะ จะบอกเลยว่า ขายดีนะคะนี่ มีคาโก้ให้ลุ้นคือพี่ตอนนี้กระสอบคาโก้ขายยาวนะคะขายกันทะลุ 6,500 6,900 ไปแล้ว แถมยังไม่มีของอีกแถมของยังขาดตลาดอีกนะคะ แต่ตัวเนี้ย 2,900 มันจะได้เวทปอยแล้วก็มีคาโก้ให้ลุ้นลูกค้าถ้าได้คาโก้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะได้ทำราคาได้อีกนะคะ กางเกงขายาวทำงานผู้หญิงมีค่ะพี่ทักหลังไมค์มาเลยนะคะอุ้ยทรงน้องทรงแบบเนี้ยอันนี้เขาเรียกอะไรอะ ไอ เด็กช่างเหรอ วินเทจวินเทจแล้วแต่ ยกออกเลยสูงแล้ว กางเกงทำงานผู้หญิงมีนะคะสั่งใน inbox ได้เลย ตัวนี้ Gap ค่ะ แถมยังมีแบรนด์แบบนี้ให้ได้ลุ้นอีก ได้เลยแม่ได้เลยรีวิวส่งฟรีให้ไปแม่ โอ้โหลีป้ายหนังค่ะโอ้โห เนี่ย Dockers ยีนยังไม่มีเลยอ่ะพี่โจ๊ก ยีนยังไม่มาเลย <laughs> รอแต่กางเกงยีนนั้นเราอ่ะ ว้าวคาโก้ไม่พอแถมเป็น Dickies อีกจ้าโอ้โหตัวนี้กี่ตังดีพี่โจ๊ก Dickies คาโก้ตัวนี้ หล่อๆแบบนี้กี่ตังดี หัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบออกมากออกน้อยหรือพี่จะได้แบรนด์อะไรนั้นต้องลุ้นจริงๆเพราะว่ากระสอบเนี่ยไม่ผ่านการคัดมานะคะ เราเปิดรีวิวก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันพี่เนี่ยหยิบให้ดูไปทีละตัวทีละตัวเห็นไหมคะรื้อทีละตัวนะไม่ได้รื้อจากข้างล่างขึ้นมานะคะพี่หยิบไปให้ดูทีละตัวทีละตัวนะคะ ไม่ได้รื้อนะไม่ได้รื้อเอาอะไรขึ้นมาก่อนนะคะหยิบเรียงหน้ากระดานลงไป Banana Republic โอ้ยแม่รีวายจ้ะแม่แดง แม่แดงมีรีวายนะนี่ แม่แดงบอกหัวผ้านี่กำไรกรุบหนักเลย ตัวนี้ H&M สวยสวยกางเกงขาจ้ำถ้าเป็นขาจ้ำล้วนไม่มีเลยจ้ะ5 ลูกจัดไว้เลยโอเค เดี๋ยวเก็บไว้ให้เดี๋ยวของมาก่อน อุ้ยโปโลเป็นคาโก้เหรออุ้ยโปโลคาโก้ตัวนี้ให้เท่าไหร่ดีพี่โจ๊ก <laughs> พี่โจ๊กบอกเกี่ยวอะไรกับกูวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิ โปโลแสนวินเทจว่ะ คาโก้ด้วยอะพี่อะ แล้วขายถูกอะกระสอบมีไหมมี400 ลูกลูกค้า ใครซื้อเยอะ10 ลูก20 ลูก30 ลูกทักมาหลังไมค์เดี๋ยวมีราคา หวานๆให้เลยเดี๋ยวให้ราคาหวานๆเลย <laughs> เอาแบบเบาหวานขึ้นเลย ใครจะเหมาเดี๋ยวให้ราคาเบาหวานไปเลย มันมีประมาณกระสอบหนึ่งอะลูกค้ามันประมาณ100ตัว กระสอบประมาณ100ตัวนะคะ อุ้ยนี่แบรนด์อะไรอะไม่เคยเห็นเลยแต่ ดูดีป้ายเป้ยดูดีนะคะ กระสอบประมาณ100ตัวมันกี่โลนะอันเนี้ย50-60 โลได้อยู่มั้ง
นี่นะได้
จะขายเท่าไหร่ก็ที่สบายใจเลย <laughs> เอ๋ทำมาเป็น ตัวเองอะขายได้ราคาดีซีจ้าสีดำนะ ไซส์ก็เฉลี่ยนะคะ30 ถึง 38บวกลบบวกลบในที่นี้พี่อาจจะมี28มาเนาะ28หรืออาจจะได้แบบไซส์39 40ติดมาก็เป็นไปได้หมดเพราะว่ากระสอบเนี่ยไม่ผ่านการคัดนะคะ ไม่ได้แบบว่าจำกัดมาว่าจะต้องมีไซส์อะไรบ้างไซส์ไหนบ้างนะคะเขารวมมาให้ ทอมมี่พี่โอ้ยทอมมี่อุ้ย เกงก๊อปเหรอ ทอมมี่ค่ะ 2,900 ค่าส่งเท่าไหร่ค่าส่งก็ประมาณ200 บาทได้ค่ะลูกค้าถ้าจังหวัดทั่วๆไปนะแต่ถ้าลูกค้าอยู่3ชายแดนภาคใต้ก็250จนถึง350ค่ะ แต่ถ้าภาคอื่นๆก็ประมาณ200 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ Dockers ค่ะ Dockers จะเยอะนะพี่ในกระสอบกางเกงเวสปอยอ่ะ คาโก้ขาสั้นหมดพี่คาโก้ขาสั้นหมดเกลี้ยงเลย อุ้ยขาดหมดละ เล่นขาดหมดแล้วมาลี ว้าวโปโลสีเขียวขี้ม้าสวยอะ มีป้ายข้างหลัง อุ้ยโปโลสีเขียวขี้ม้าลูกค้าสวยดี สีนี้สวยเนาะ ไม่ค่อยเห็นเลยนะสีเนี้ย ใครอยากสั่งสั่งเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ใครที่เคยซื้อ 3,200 เนาะตอนนี้ให้โปรไปเลย 2,900 นะคะ สินค้ามีจำนวนเยอะเลยลูกค้า Dockers ค่ะ ใครจะเอาไปแก้ทรงลุงทรงป้าทรงน้าทรงอาไปเลยลูกค้า นอติก้า ขายทรงเดิมก็ได้นะผู้ชายเขาก็ใส่ถ้าผู้ชายซื้อเขาก็ใส่ทรงเดิมๆลูกค้าแต่ถ้าน้องผู้หญิงเนี่ยบางทีเขาเอาไปเย็บเอวเอาไปแบบทำเอวให้เป็นเอว สูงสูง ทำไมคึกอะไรวันนี้น้องมาลี คาโก้อาริโซนาเห็นป่ะมันมีคาโก้ให้ลุ้นนะจ๊ะ นี่สวยเอวจีบเอวจีบ ถ้าใครต้องการจำนวน10ลูก20ลูกขึ้นไปก็มีราคาพิเศษให้อีกนะลูกค้า อุ้ยชอบโอนาวีสีเนี้ย รีดสักหน่อย ขายสบายสบายไปเลย โอ้ยโปโลอันนี้ไซส์เล็ก โปโล อุ้ย โปโล ตัวนี้เอวเท่าไหร่ อ๋อรุ่นตัวเนี้ยเอว30 cotton 100% โปโลอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะลูกค้ามันจะมีแบรนด์ให้ลุ้นทุกลูกนะ ออกมากออกน้อยแล้วแต่นะคะอันนี้เราก็ไม่เห็นเหมือนกันนะคะรีวิวให้ชมไปพร้อมๆกันเหมือนกันนะคะ หัวผ้านี่ก็คือกำไรเนาะแต่ตัวอื่นๆก็ขายได้ปกตินะคะ โอ้ยตัวนี้สวยว่ะ เอาฝั่งนู้นก็ได้พี่เอ วางก่อนวางก่อน เนี่ยมีคาโก้ให้ลุ้นด้วยนะคะ คือต้องลุ้นจริงๆ เนี่ยรีวายนะคะ เอาวางตอนนี้ ลี โอกเล่ เอาตรงกลางเลย ดิกกี้คาโก ป้ายวางป้ายส้มลูกค้าป้ายนี้ขายมาหลายปีแล้ว ขายกันมาหลายปีแล้วนะคะ ได้เพิ่งขายนะอ่ะ ใครอยากได้รุ่นนี้แคปหน้าจอนะคะจัดโปรให้แล้วนะจาก 3,200 ลดเหลือ 2,900 นะคะลูกค้าโอ้โอ้เดี๋ยวปิวแคปหน้าจอทักหาน้องแอดมินได้เลยเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ